那夜的雨也没能留住你。山谷的风，它陪着我哭泣。
นี่คือแอปที่สามารถร้องคาราโอเกะได้ สามารถเล่นเกมได้ หูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ที่สามารถไลฟ์สดได้ ไมโครโฟนในตัวที่มีการตัดเสียงรบกวน มาพร้อมกับคุณภาพเสียงไฮไฟ 9D แบบ 3 มิติ เสียงเอฟเฟกต์ 8 ชั้น เสียงเบสหนัก 36D อัปเกรดชิปบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.4 ใหม่ สามารถทำได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ไม่ติดขัดไม่ล่าช้า มีให้เลือก 3 สีแต่ละสีก็ดูดีมาก
让青春吹动了你的长发，让它牵引你的梦。
คุณอยากร้องเพลงเพราะเหมือนฉันไหม ลองมาทดลองใช้รุ่นนี้ของเราสักหน่อย หูฟังบลูทูธที่พัฒนาขึ้นเพื่อการร้องเพลงโดยเฉพาะ มันมีการคืนเสียงในตัว มีรีเวิร์บในตัว ยังมีเอฟเฟกต์การปรับเสียงอัตโนมัติที่ยอดเยี่ยม สามารถให้คุณร้องเพลงที่บ้านได้อย่างง่ายดายด้วยคุณภาพเสียงระดับ KTV
การ์ดเสียงล้านไม่ต้องการแล้ว ไมโครโฟนอยู่ไหน ก็ไม่จำเป็นแล้ว หูฟังของฉันนี้ คุณเพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อย ก็สามารถปัดห้องใช้ทอดสดรองคาราโอเกะเชื่อมไม่ของคุณได้แล้ว ให้ไมโครโฟนที่มีการตัดเสียงรบกวนในตัวนอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดการ์ดเสียงใหม่ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียง และเอฟเฟกต์สะท้อนเสียงอัปเกรดให้สามารถปรับแต่งเสียงได้ด้วยการกดเพียงปุ่มเดียว ที่สำคัญคือการอัปเกรดให้คุณมีความจุแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เป็นพิเศษซื้อกลับไปชาร์จ2ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ 7 วันโดยไฟไม่ดับ
是否冥冥之中注定你我没有结果？为何还要飞蛾扑火？
นี่คือแอปที่สามารถร้องคาราโอเกะได้ สามารถเล่นเกมได้ หูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ที่สามารถไลฟ์สดได้ ไมโครโฟนในตัวที่มีการตัดเสียงรบกวน มาพร้อมกับคุณภาพเสียงไฮไฟ 9D แบบ 3 มิติ สามารถให้คุณร้องเพลงที่บ้านได้อย่างง่ายดายด้วยคุณภาพเสียงระดับ KTV ตอนนี้ขายตรงจากโรงงานราคาคุ้มมาก ชอบก็กดลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย